สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเล่านะครับประสบการณ์ของ ที่ได้ไปคุยกับทางเจ้าของสนามนะครับ ที่เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าเนี่ย ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าๆแล้วก็ มีเหตุผลว่าเอ้ยเนี่ยไปถามสารทุกข์สุขดิบกันว่า ผ่านช่วงโควิดมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีวิธีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำสนามเสร็จนะครับไม่ได้จบที่การทำสนามนะครับ การทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมให้เช่าเนี่ยนะครับ จะประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะครับต้องมี2ผมแบ่งเป็น2หัวข้อใหญ่ๆนะครับ1ก็คือเรื่องของคุณภาพสนามนะครับไอ้คุณภาพสนามเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ทางลูกค้านะครับที่ดูแล้วก็ ว่าตรงไหนมีคุณภาพสนามที่ดีนะครับ บริษัทไหนสร้างดีสร้างไม่ดียังไงนะครับ ก็อันนั้นเป็นเรื่องของคุณภาพสนามนะครับ ส่วนเรื่องที่2เนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นปัจจัยใหญ่นะครับ คือเรื่องของ เจ้าของสนามนะครับ ในการที่จะดูแลสนามนะครับ ดูแลลูกค้านะครับ คราวนี้ เขาทางเจ้าของสนามเนี่ยทางสนามเนี่ยประสบความสำเร็จยังไงนะครับ คราวนี้แหละครับมันคือปัจจัยหลักและมีหลายปัจจัยย่อยนะครับ ที่ อยู่ใน เรื่องของเจ้าของสนามนะครับ อันนี้ผมจะมาเล่าในส่วนของการบริหารงานของเจ้าของสนามให้ฟังเลยนะครับ เจ้าของสนามนะครับ ทุกที่นะครับที่ผมเข้าไปคุยด้วยนะครับ ที่เป็นลูกค้าเนี่ย นะครับ ส่วนมากนะครับ มีใจรักในการทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียม มีใจรักในการทำสนามการเล่นฟุตบอลนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างเป็น sportsman นะครับ ไอ้คำว่า sportsman เนี่ยนะครับ มันทำให้ดึงนะครับ ลูกค้าเข้ามาเตะในสนาม sportsman คืออะไรนะครับ การยืดหยุ่นนะครับ การยืดหยุ่นของเรื่องของเวลา การพูดคุยกับทางลูกค้านะครับ การทำโปรโมชั่นนะครับ มีแถมนะครับ บางครั้งลูกค้าก็มีต่อรองบ้างนะครับ แถมนั่นแถมนี่นะครับ เปลี่ยนนั้นได้ไหม เปลี่ยนจากน้ำเป็นอย่างอื่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าทางเจ้าของสนามเนี่ยเข้าไปดูแลเองนะครับ ก็สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ พอยืดหยุ่นได้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ลูกค้าติดครับ ลูกค้าติดเลยนะครับ หมายว่าลูกค้ามีความรู้สึกว่าดีเนาะ มี เขาเรียกว่าได้ตามความต้องการของตัวเองนะครับ ลูกค้าก็เริ่มติดสนามนะครับ แล้วก็นะครับในบางที่นะครับก็จะมีเรื่องของ การดูแล เด็กๆนะครับ เด็กๆที่มาเตะบอลเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยสนามกลางแจ้งเนี่ย นะครับ ในช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการเพราะมันร้อนนะครับ เขาก็ให้เด็กๆมาบางครั้งเด็กๆจองชั่วโมงนึงนะครับ ชั่วโมงต่อไปนะครับ ในช่วงกลางวันนะ ในช่วงต่อไปเขาไม่มีคนเตะ เขาก็ให้เด็กเตะต่อเพิ่มขึ้นครึ่งชั่วโมง แต่คิดเงินแค่ชั่วโมงเดียว อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของ สปอร์ตแมนนะครับ อย่างต่อมานะครับ การดูแลสนามนะครับ ดูแลให้สะอาดเนี่ย บางครั้งนะครับ เจ้าของสนามเนี่ยลงมาดูเองกวาดเองนะครับ ในช่วงที่ ก่อนที่จะมีลูกค้าเข้ามาก็ มาดูแลสนามเพราะนั้นเนี่ยนะครับ สนามก็จะดูสะอาดคือ ความเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ อะไรที่ไม่ดีเขาก็จะดูแลนะครับ ดูห้องน้ำนะครับ น้ำไม่ไหลนะครับ น้ำซึมน้ำรั่วก็จะดูแลนะครับ คือถ้าเจ้าของสนามเข้ามาดูเองเนี่ยนะครับ คุณภาพของสนาม คุณภาพของห้องน้ำ คุณภาพของอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยมันจะดีนะครับเพื่อคนเข้ามาใช้บริการก็จะรู้สึกสบายใจ นะครับ อันนี้เนี่ย ผมได้รับความรู้สึกจาก ลูกค้าที่คุยกับผมเนี่ยนะครับที่เขาประสบความสำเร็จมาเนี่ยในการทำเนี่ยส่วนมากจะมีแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ คือ ผมมองว่าเขาให้ก่อนนะครับ บางทีก็ เล็กๆน้อยๆนะครับเขาให้ได้เขาก็ให้นะครับ บางครั้ง นักเยาวชนมาเตะนะครับ แล้วก็ บางครั้งเงินไม่พอบ้างขาดเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้เยาวชนไปอะไรเงี้ยนะครับเอา เท่าที่มีเท่าที่ได้ ประมาณนี้นะครับ คือส่วนมากนะครับที่ผมเห็นนะครับ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของ ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการสนามแล้วติดนะครับ คือเจ้าของมีเขาเรียกว่าจิตใจดี นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของการทำ Academy นะครับ การทำ Academy เนี่ยนะครับมีอยู่หลายสนามนะครับที่ทำ Academy นะครับก็ ทำเองบ้างหรือว่าจ้างโค้ชเข้ามาบ้างเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีการส่งแข่งขันบ้างนะครับอันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่า มันเป็นแนวทางที่ดีมากนะครับ คือเด็กสามารถที่จะเติบโตได้นะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างเนี่ยมาออกกำลังกายนะครับแล้วถ้าสนามมีการส่งแข่งบ้างนะครับ ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็มีการส่งแข่งบ้างเนี่ย นะครับ ผมเคยเป็นครูสอนกีฬามาผมเข้าใจเลยนะครับ เด็กเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะครับคือเขาทำ Academy เด็กเนี่ยพอส่งแข่งเนี่ยนะครับได้ถ้วยอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับเขามันคือความภูมิใจของเด็กและผู้ปกครองมากนะครับ ไม่ต้องบอกว่าเป็นถ้วยระดับประเทศนะครับถ้วยจังหวัดถ้วยระดับอำเภอเนี่ย นะครับ ก็มีความภูมิใจของนักกีฬาของเด็กนะครับแล้วการทำ Academy เนี่ยนะครับ คือส่งเสริมเด็กได้นะครับให้เด็กใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ออกกำลังกาย นะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับโหอันนี้เป็นเรื่องที่ ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นความรู้สึกผมเนี่ยผม ยินดีมากนะครับเพื่อคุยกับ ลูกค้าทุกหลายๆท่านเนี่ยนะครับเจ้าของสนามหลายๆท่านเนี่ยที่ทำ Academy เพื่อ เด็กนะครับบางทีก็เก็บเดือนละพันนะครับเดือนละ 1,500 นะครับ ก็มาใช้บริการสนามได้ตลอดอันนี้นะครับโหโคตรแบบ เอาจริงๆนะครับ ในสภาวะที่ผมเคยเป็นครูสอนเนี่ยเป็นโค้ชมาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า สุดยอดนะครับเรื่องนี้เรื่องสุดยอดมากนะครับอันนี้เขามีการให้กันนะครับคือบางครั้งนะครับการให้ก่อนมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ อย่างที่3นะครับที่ สนามได้จัดขึ้นก็คือจัดการแข่งขัน นะครับจัดการแข่งขันก็ มีทุกรูปแบบนะครับที่แล้วแต่ว่าสนามเนี่ยจะพร้อมจัดรุ่นใหญ่รุ่นเด็กนะครับผู้อาวุโส นะครับคือคนที่มีพอมีอายุนิดนึงนะครับแต่แต่ละอย่างเนี่ยนะครับการดูแลการ take care ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละรุ่นนะครับเด็กก็ดูแลอย่างนึงนะครับคนโตก็ดูแลอย่างหนึ่งVIP หรือว่าผู้สูงอายุก็จะดูแลอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขอเข้าเรื่องของสนามด้วยนิดนึงนะครับสำหรับการที่จะจัดแข่งหรือว่า ให้ผู้สูงอายุนะครับเข้ามาเล่นเนี่ย สนามเนี่ยคราวนี้ตัวสนามเนี่ยมีปัจจัยสำคัญแล้วเพราะว่าถ้าสนามแข็งสนามไม่ดีสนามไม่นุ่มเนี่ย นะครับ คนที่มาเตะเนี่ยนะครับที่เป็นผู้สูงอายุเขาจะไม่ค่อยเตะกันเพราะมันจะเจ็บเข่าเจ็บข้อเท้าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้นะครับคือ ปัจจัยของสนามเพราะว่าต้องบอกว่าช่วงเด็กๆนะครับเด็กถึงเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะครับที่ใช้บริการเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่า เข้าใจครับว่าร่างกายยังสดอยู่นะครับเพื่อเข้า VIP เข้าผู้สูงอายุแล้วเนี่ย นะครับ มันจะเทสสนามได้เลยว่าสนามเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะครับ มีหลายท่านนะครับหลายที่หลายสนามเนี่ยที่ผมเข้าไปคุยนะครับที่ผมทำให้นะครับต้องบอกเลยนะครับขออวยตัวเองหน่อยนะครับเขาจัดผู้สูงอายุ นะครับตัดแข่งผู้สูงอายุ ซึ่งมีการตอบรับเป็นอย่างดีมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราคุยในเรื่องของเจ้าของสนามเนี่ย ผู้สูงอายุอย่างน้อยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยต้องเตะครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาต้องการออกกำลังกายถูกไหมครับเพราะว่าต้องออกรีแลกซ์นะครับต้องออกกำลังกายเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สูงอายุนะครับเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีสตางค์พอสมควรต้องบอกกันอย่างนั้นนะครับ เพื่อเข้ามาเตะในสนามนะครับเขาก็จะใช้บริการซื้อน้ำซื้ออะไรซื้อของกินที่ ที่เป็นของในสนามเนี่ยได้อย่าง เขาเรียกว่าจับจ่ายใช้สอยได้ตามใจนะครับเพราะว่า ผู้สูงอายุค่อนข้างจะมีพอมีฐานะพอมีเงินแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง นะครับกลุ่มหนึ่งที่ ถ้าสนามไหนทำได้นะครับ ก็จะดีมากเลยนะครับผมฮะเพราะว่า เราจะได้ลูกค้ากลุ่มใหญ่กลุ่มที่มีอำนาจการซื้อสูงนะครับ ก็ที่ผ่านมาก็จะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับก็คือ พี่ผมเห็นประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับก็คือ เกือบทุกสนามที่ผมเข้าไปเนี่ย ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคือการประชาสัมพันธ์นะครับ การประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ Facebook นะครับผ่าน Instagram นะครับก็คือ ทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็แต่ละท่านก็มีแฟนคลับเป็นของตัวเองแต่ละสนามก็มีแฟนคลับเป็นของตัวเองยิ่ง สนามที่มี อะคาเดมี่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีแฟนคลับเป็นของตัวเองเลยนะครับ ก็ซึ่ง มันส่งผลดีต่อสนามมากนะครับเพราะว่าแฟนคลับของตัวเองคือลูกค้าประจำของท่าน นะครับแล้วแฟนคลับที่ยืนยงเนี่ยนะครับจะบอกได้ว่า สนามของท่านเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงนะครับอยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรนะครับ มันมีคนบอกเราตลอดมันดีตรงที่ว่าเราสามารถปรับปรุงเพื่อที่จะรองรับให้ลูกค้าได้ ลูกค้าเขาก็จะไม่หายไปไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำออนไลน์นะครับการทำ ประชาสัมพันธ์ออนไลน์เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ ผม มีน้องท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าของสนามนะครับ ที่ผมเคยมาเล่าแล้วมาทำคลิปให้ดูครับเขาใช้วิธีการถ่ายรูปนะครับคือเขาดูแลสนามดีนะแต่ เพิ่มขึ้นคือ advance ขึ้นนะครับก็คือเอาความสามารถของตัวเองเนี่ย เข้ามาเพื่อที่จะ ทำให้สนามเนี่ย มีคนติดตามมากขึ้นนะครับยังบอกว่ามีเพจติดตามเป็นหมื่นเนี่ยเกือบหมื่นเนี่ยไปประมาณปีเนี่ยผมถือว่าเร็วมาก นะครับถือว่าเร็วมากผมยังทำไม่ได้เลยนะครับปีหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมบอกตรงๆนะครับแต่ว่า เขาทำได้นะครับแล้วสนามก็ไม่ว่างเลยนะครับแล้วก็เตรียมที่จะทำสนามเพิ่มอีกสนามหนึ่งซึ่ง ผมบอกได้เลยว่า สิ่งบางสิ่งนะครับ มันเป็นปัจจัยนะครับ ปัจจัยหลักเลยนะครับ ก็คือเจ้าของสนาม นะฮะ สนามเป็นส่วนหนึ่ง นะครับสนามที่ดีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ที่จะเสริมให้ เจ้าของสนามเนี่ยดูแลดีๆนะครับสนามก็จะไม่ไปไหนนะครับคราวนี้ คำถามที่ผมถามยอดฮิตเลยนะครับก็เป็นคำถามติดปาก เป็นคำถามที่เป็น คำถามสารทุกข์สุขดิบทั่วไปนะครับก็คือ ผ่านโควิดมาได้ยังไงนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าช่วงที่รัฐบาลมีมาตรการว่าไม่ให้เตะนะครับ ไม่เปิดให้เตะเนี่ย นะครับเขาก็ไม่เปิด แต่เมื่อไหร่ที่เปิด ลูกค้าก็จะกลับมานะครับ กลับมาเตะเหมือนเดิมนะครับ สนามที่มีการจัดการแข่งขัน หรือสนามที่ทำอะคาเดมี่นะครับ ทีมต่างๆเนี่ย ก็จะขอนะครับมาสอบถามว่าเปิดหรือยังนะครับ คือลูกค้าเนี่ยจะมาถามเองว่า จะมีการเปิดแข่งยังนะครับอะคาเดมี่เปิดหรือยังนะครับ เพราะว่า ช่วงที่ปิดเนี่ยเขาก็จะปิดกันเลย เพราะว่า ทุกสนามเนี่ยที่ผมคุยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ทำตามมาตรการของราชการ นะครับ แล้วก็ โดยส่วนตัวแล้วที่ผมคุยก็คือเขาก็บอกว่า เราต้องมองภาพเราต้องมองคนส่วนใหญ่นะครับเป็นหลักนะครับ ถามว่ามีผลกระทบกันไหมก็มีครับ Academy เนี่ย นะครับ บางคนว่า ไม่ติดโควิดหรอกอะไรเงี้ยนะครับ เด็กอยู่กลางแจ้งแต่ว่าเขาก็ต้องปิดเพราะว่า บางครั้งเนี่ยถ้าเด็กติดไปเนี่ยนะครับ พ่อแม่เขาก็กลัวว่าจะกลับไปติดที่บ้านเขาก็จะไม่ให้มา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดามากนะครับ ซึ่ง เขาก็ทำตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ แต่ว่าในที่ทำตามนโยบายของรัฐบาลปิดบ้างเปิดบ้างเนี่ย แต่สุดท้ายพอเปิดลูกค้าก็กลับมานะครับ กลับมาด้วย ความเป็นเจ้าของสนามนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ท่านที่จะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ก็ถ้าท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็น่าจะเข้าใจในหลาย ๆ เรื่องแล้วล่ะนะครับ การทำสนามที่ดีนะครับ เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ ตัวท่านเองที่เป็นเจ้าของสนาม คือปัจจัยหลัก นะครับ ในการที่จะทำให้สนามเนี่ย มีคนมาเตะเยอะๆนะครับ ประกอบธุรกิจได้ประสบความสำเร็จเนี่ย มันอยู่ที่ตัวท่านเองนะครับ ต้องบอกว่ามันอยู่ที่ตัวท่านเอง ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะ ถ้าโทรเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้ มาปรึกษามาอะไรกันก่อนมาสอบถามมาอะไรเนี่ย สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คือ ผมไม่อยากขายสนามอย่างเดียว ขายการสร้างสนามอย่างเดียว ผมอยากให้ เจ้าของสนามหรือว่าคนที่สร้างสนามเนี่ยประสบความสำเร็จด้วย นะครับ แล้วก็พอประสบความสำเร็จก็อย่าลืมผมก็แล้วกันนะครับ ขอแค่นี้พอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าวานกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้ผมสักนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็จะเอาประสบการณ์ หรือว่าสิ่งที่ได้รับมาในเป็นสิ่งดีๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันอีก นะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ